สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็สิมาเฮ็ดลาบปลาสู่แฟนกินเนาะ แฟนเพิ่นอยาก ก็เลยว่า เอ้ย เฮ็ดลาบให้กินแหน่ เฮ็ดลาบเหนียวให้กินแหน่ ก็เลยแบบ เออ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเฮ็ดให้กินก็ได้ ถ้าอยากหั้นนะ โอ้ยเนาะ <laughs> ตามนี้แหละ เฮ็ดบ่เป็นปานใด แต่ก็อยากเฮ็ดให้เขากินหั้นนะ จักแซ่บบ่แซ่บล่ะ บ่แซ่บก็ต้องกิน <laughs> โอ้ย เพิ่นว่า อีกโดนบ่กว่าสิแล้ว เพิ่นว่า หิวแล้วเด้นี่ โอ้ย ใจเย็นๆ ค่ะ คุณแม่ เดี๋ยวก็แล้วล่ะ แล้วเราก็เอามาตักใส่จานเลยเนาะ มื้อนี้ โอ้ย แซ่บๆ เลยพี่น้อง ลาบเหนียว
ไหล่ก็ให้เขากุม มือนุ่มก็ให้เขาจับ แก้มนวลเนื้อเนียนก็
อื้อหือ แซ่บหลาย
แลขม
ขมติ
ขม
ลาบเหนียว ลองกินบ่ แซ่บได๋
กับข้าวหลาย ลองกิน
แซ่บหลาย